สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้จะมาให้ดูความแตกต่างระหว่างปีกนางฟ้ากับบอนสีกวนอิมนะครับ อื่นนะครับผมก็มาดูบอนสีปีกนางฟ้าก่อนนะครับผม เพิ่นจะกลายมาจากบอนสีกวนอิมอีกทีหนึ่งนะครับผม ตรงสะโพกตรงนี้นะครับผม เพิ่นก็จะบีบเข้านะครับผม ลักษณะคล้ายๆ ปีก เป็นคล้ายๆ บอนใบไผ่นะครับผม ลักษณะเด่นๆ ของเพิ่นนะครับผมก็คือสะโพกตรงนี้นะครับผม เพิ่นก็จะแนบไปพร้อมกับใบ เป็นลักษณะคล้ายๆ บอนใบไผ่นะครับผม ตัวนี้ต้องอาศัยการกลายจากบอนสีกวนอิมมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ถึงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ส่วนบอนสีกวนอิมนะครับผม สะโพกเพิ่นก็จะยังกว้างอยู่นะครับผม เห็นบ่ครับ เป็นรูปทรงหัวใจหรือว่าใบโพธิ์นะครับผมทุกท่าน สะโพกตรงนี้ก็ยังกว้างอยู่นะครับผม ครับ คือบอนสีปีกนางฟ้านะครับผม นี่ครับ ตรงสะดือเพิ่นก็จะแนบไปกับใบในลักษณะแบบนี้ ใบเพิ่นก็จะมีความพลิ้วขึ้นนะครับผม ไปดูบอนสีกวนอิมกันนะครับผม สำหรับบอนสีกวนอิมนั่นนะครับผม ก็จะมีสะโพกที่ยังกว้างอยู่นะครับผมเนาะ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของบอนสีกวนอิม ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมเนาะ เราก็สามารถที่จะไปหามาสะสมได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบอนสีปีกนางฟ้าหรือว่ากวนอิมนะครับผม ก็มีใครชอบใบกว้างก็เลือกบอนสีกวนอิม ใครชอบใบพลิ้วก็เลือกบอนสีปีกนางฟ้านะครับผม อันนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งสำหรับบอนใบขาวๆ ไปตัดกับสีอื่นๆ กันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตาม เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ